Container Showcase Review ตู้สำนักงานขนาด 30 ตารางเมตร ออฟฟิศสำเร็จรูป บ้าน ตู้ใหม่ 100% เกรด A ทุกชิ้น สวัสดีครับท่านผู้ชม Container Showcase มีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ คลิปรีวิวนี้ผมพาท่านผู้ชมมารีวิวตู้ที่เตรียมจัดส่งที่ปทุมธานีนะครับ ที่ทางลูกค้าสั่งผลิตไว้ เป็นตู้ประกอบใหม่ขนาดกว้าง 3 เมตร ยาว 10 เมตร รายละเอียดของตัวตู้ใบนี้มีอะไรกันบ้าง ผมพามาชมไปพร้อมกันเลยครับ ตัวตู้นะครับเป็นตู้ประกอบใหม่ โครงสร้างทุกชิ้นทั้งตู้นะครับเป็นของใหม่แท้ 100% และเกรด A ทั้งหมดนะครับ เริ่มจากตัวตู้ก่อนนะครับ มีขนาดความกว้างคือด้านนี้นะครับ กว้างอยู่ที่ 3.00 เมตร ยาว 10.00 เมตร สูง 2.50 เมตร โครงสร้างทั้งหมดเป็นเหล็กซิงค์ปลอดสนิม แล้วก็ถูกพ่นทับด้วยสีของ TOA กริปตันนะครับ อย่างโครงสร้างที่ท่านผู้ชมเห็นในภาพ จะเป็นสีขาวครับ ตัวตู้ครับมีหูหิ้วสำหรับยกและเคลื่อนย้ายนะครับ ก็มีให้ทุกมุมนะครับของตัวตู้ ตู้ใบนี้อย่างที่ท่านผู้ชมเห็น จะเป็นตู้ยาว 10 เมตร ซึ่งลูกค้าสามารถสั่งผลิตได้ว่าจะเอาเป็นยาวท่อนเดียว 10 เมตรเลย หรือจะแยกเป็น3คูณ5 2 ตู้ พอ 5 เมตรมารวมกันก็จะเป็น 10 เมตรนะครับ เป็นระบบน็อกดาวน์ซึ่งบางท่านอาจจะบอกว่าต่อไปย้ายนะครับใช้รถเฮียบใช้รถอะไรเนี่ยสามารถยกไป 2 ตู้ได้นะครับ หรือไปเพิ่มผนังแยกออกไปเป็น 2 ตู้ได้ แต่ใบนี้คือ3คูณ10 ที่เป็นน็อกดาวน์นะครับ เป็น3คูณ5ประกบกัน 2 ตู้นะครับ รายละเอียดก่อนครับ โครงสร้างเป็นเหล็กซิงค์ปลอดสนิมอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยใช้งานได้ยาวๆ ตัวผนังและหลังคาของตัวตู้ครับ เป็นแผ่นฉนวนสำเร็จรูป showcase ISO Wall ซึ่งลักษณะของแผ่นจะเป็นแผ่นเหล็กเคลือบสีด้านใน แผ่นเหล็กเคลือบสีด้านนอกเป็นสีขาว ส่วนตรงกลางจะเป็นโฟม โฟมตัวนี้เรียกว่าโฟมโพลีสไตรีนโฟม คุณสมบัติของโฟมตัวนี้คือกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟเก็บความเย็นได้มาตรฐาน food grade ก็คือเกรดสำหรับผลิตอาหารห้อง clean room ห้องเครื่องมือทางการแพทย์ ดังนั้นปลอดภัยจากสารปนเปื้อนแน่นอนครับ และเรานำมาใช้เป็นวัสดุในการประกอบเป็นผนังหลังคาฉนวนกันความร้อน ISO Wall สำหรับตู้ใบนี้ครับ มาดูรายละเอียดด้านหน้ากันก่อนครับ ที่เป็นด้าน 10.00 เมตร ตำแหน่งประตูหน้าต่างนี่ครับสามารถย้ายได้ แต่นี้ลูกค้าสั่งเป็น 1 ประตูอยู่ตรงเกือบตรงกลางนะครับ แล้วก็หน้าต่างเป็นบานเลื่อนสลับ 4 ชุด เป็นของฮอฟเฟนขนาด 1 เมตรคูณ1เมตร 10 เซนแล้วก็มีมุ้งลวดให้ภายในครับ กรอบอลูมิเนียมเป็น UPVC สีขาวครับ นี่คือด้าน 10.00 เมตรด้านหน้า ส่วนด้าน 3.00 เมตร ตรงนี้จะเป็นฝั่งด้านซ้ายมือของตัวตู้ครับ ก็จะมีการติดตั้งเครื่องปรับอากาศเซ็นทรัลแอร์นะครับ ตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ขนาด 24,000 BTU ใหม่มอกเบอร์ 5 ตำแหน่งของ power plug ตัวผู้ตัวเมียแบบกันน้ำสำหรับต่อไฟเข้าพร้อมสาย ground และก็แท่ง ground อันนี้มีให้ครบแล้วครับ แล้วก็ตำแหน่งด้านหลังครับที่เป็นด้าน 10.00 เมตร ด้านหลัง จะมีตำแหน่งของพัดลมดูดอากาศฮาตาลิ 1 ชุดตรงนี้นะครับ แล้วก็มีตำแหน่งของฮาตาลิอีก 1 ชุดฝั่งนี้ครับ แล้วก็ย้ายลงมาด้าน 3 เมตรถ้าหันหน้าเข้าตู้จะเป็นฝั่งด้านขวามือก็จะมีตำแหน่งของ power plug ตัวผู้ตัวเมียนะครับสำหรับต่อไฟเข้าสาย ground และก็แท่ง ground มีให้ครบเรียบร้อยแล้ว เผื่อว่าท่านผู้ชมเนี่ยบางท่านเนี่ยซื้อไปอนาคตอยากจะแยกเป็น2ตู้เราก็มีระบบไฟฟ้าให้ทั้ง2ชุดทั้งตู้ ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาครับ นี่คือรายละเอียดภายนอกทั้งหมดของตัวตู้กว้าง 3 เมตร ยาว 10 เมตรใบนี้ครับสูง2เมตร50นะครับตัวนี้ มาดูรายละเอียดภายในกันต่อครับ ลูกบิดของเยลนะครับหูช้างแล้วก็ เรามีการกระแทกประตูให้นะครับตรงนี้ เวลาเปิดมาจะประมาณนี้ครับประตูก็เป็นไอโซวอล นะครับวัสดุเดียวกับผนังและหลังคากันเชื้อรามีฉนวนกันความร้อนให้เรียบร้อยแล้วครับ มาดูรายละเอียดภายในกันต่อครับ ด้านประตูทางเข้าครับ จะมีรีโมทนะครับสำหรับเครื่องปรับอากาศตัวนี้แล้วก็สวิตช์ปิดเปิดนะครับเป็นของฮาโก้ซึ่งเราจะทำควบคุมหลอดไฟฝั่งด้านละ3ชุดฝั่งนี้นะครับแล้วก็มีปลั๊กคู่กาวฮาโก้นะครับตรงนี้ให้1ชุดสำหรับตู้นี้แล้วก็ ด้านไกลตรงนี้1ชุดครับ นะ แล้วก็พัดลมดูดอากาศฮาตาริ ตู้ควบคุมครับซึ่งถูกต่อจาก power plug ตัวผู้ตัวเมียจะมี main circuit ให้แล้วก็ circuit ให้เรียบร้อยหมดแล้ว แล้วก็หน้าต่างบานเลื่อนสลับครับของฮอฟเฟนพร้อมมุ้งลวดมีให้4ชุดครับ นี่คือระบบไฟทางเข้านะครับทางเข้าฝั่งนี้ก็จะคุมฝั่งด้านนี้ของตัวตู้พร้อมพัดลมดูดอากาศครับ test ปิดครับ test เปิดครับ ส่วนด้านซ้ายมือครับด้านตำแหน่งนี้ก็จะมีหน้าต่างบานเลื่อนสลับให้นะครับ2ชุด แล้วก็มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับอันนี้ก็ควบคุมหลอดไฟฝั่งนี้ด้วยนะครับ เพื่อเวลาเผื่อย้ายตู้แยกตู้กันนะครับจะได้ใช้งานได้ นะ test ปิดครับ test เปิดครับ แล้วก็ปลั๊กคู่กาวมีให้2ชุดเหมือนกันเป็นของฮาโก้ครับ ตำแหน่งการติดตั้งเครื่องปรับอากาศเซ็นทรัลแอร์อินเวอร์เตอร์ 24,000 BTU ใหม่มกเบอร์ 5 ตู้ควบคุมตู้ฝั่งซ้ายครับก็จะมี ของเป็นตู้ควบคุมของเลเซอร์ main circuit แล้วก็ circuit พัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาด 8 นิ้วไล่ลงมาด้านล่างเป็นปลั๊กคู่กาวฮาโก้อีก1ชุด นี่นะครับความยาวพื้นที่ใช้สอยเป็น 30 ตารางเมตรนะครับซึ่งแบบปกติก็จะเป็น 3x6 นะครับ 3x12 แต่สามารถสั่ง custom ได้ทุกไซส์นะครับไม่ว่าจะเป็น 3x3 3x6 3x9 3x8 3x10 12 24 36 อะไรก็ว่างกันไปนะครับถึง 200-300 เมตรได้เลยนะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับตู้ก็จะมีชุดจอยประกบกันตรงนี้นะครับเราประกบให้หน้างานเรียบร้อยเวลาลูกค้าจะถอดก็แค่ขันน็อตล็อกนะครับแล้วก็มีตัวล็อกกันน้ำกันฝนกันฝุ่นให้เรียบร้อยแล้วนี่คือรายละเอียดของตัวตู้กว้าง 3 เมตร ยาว 10 เมตรสูง2เมตร50 เกรด A ใบนี้ครับ ตำแหน่งประตูหน้าต่างนะครับ สามารถสลับได้นะครับ เพิ่มได้ตามความต้องการ แอร์จะติด 2 ฝั่งก็ได้ แต่ตัวนี้ 24,000 คุมอยู่เพราะว่าฉนวนนะครับ ผนังและหลังคาเป็นฉนวนเกรด A F เกรด Food Grade ของ Showcase ครับ นี่คือรายละเอียดภายในและภายนอกของตู้สำนักงานบ้านสำเร็จรูปออฟฟิศภาคสนาม แบบระบบน็อกดาวน์กว้าง 3 เมตร ยาว 10 เมตร สูง 2 เมตร 50 ใบนี้ครับ หากท่านลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ หรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจาก custom ตู้แบบไหนนะครับ ทุกแบบทั้งตู้คอนเทนเนอร์และตู้ประกอบใหม่ บ้านสไตล์มูจิ Nordic Modular House ก็สามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายครับ ที่เบอร์ 089-999-5345 หรือที่ LINE OA ของทางบริษัท @ContainerShowcase ครับ ข้อมูลเพิ่มเติมครับในหน้าแรกของ www.containershowcase.com ยังไงผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยครับ ขอขอบคุณคุณลูกค้าสำหรับการสั่งซื้อตู้ใบนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามรับชม ตู้สำนักงานบ้านสำเร็จรูปออฟฟิศภาคสนามขนาดกว้าง 3 เมตร ยาว 10 เมตร สูง 2 เมตร 50 ใบนี้ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ